อ่ะ มาดูเรื่องต่อมาอันนี้กรณีเชื่อมจิตซึ่ง
อ่านะ นับนี่เลยนะ
มันไม่เหมือนกับกรณีของเมื่อสักครู่อันนั้นรักษาโรคมันมีสาธารณสุข
ค่ะ
อันนี้ที่สุด ผลจากการประชุมมหาเถรสมาคมท่านผู้ชม และมีมติมหาเถรสมาคมให้อำนาจสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติดำเนินการตรวจสอบ ถ้ามีคำสอนหรือความเชื่อใดผิดหลักพระพุทธศาสนา กระทบต่อความมั่นคงของพระพุทธศาสนาให้ดำเนินการตามกฎหมาย เมื่อวานนี้ผู้อำนวยการพศยืนยัน เดินทางไปแจ้งความดำเนินคดีแล้วครับท่านผู้ชม
โดยมอบหมายให้ทางผู้อำนวยการนิติกรของสำนักพุทธรวบรวมพยานหลักฐานไปตั้งแต่สองวันก่อนนะคะพบว่ามีหลักฐานเข้าข่ายนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
อันนี้คือกรณีเชื่อมจิตเด็กแปดขวบ
ใช่ค่ะคณะทำงานก็กำลังเร่งถอดเทปย้อนหลังรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ไปแจ้งความดำเนินคดีต่อสภ.พุทธมณฑลฐานความผิดตามพรบว่าด้วยการกระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะคะคาดว่าจะเข้าแจ้งความได้สัปดาห์หน้านะคะความผิดตามพรบคอมและเตรียมจะแจ้งเบาะแสประเด็นนี้ค่ะไปยังตำรวจไซเบอร์เพื่อให้ดำเนินการอีกทางหนึ่งด้วย
ถึงแม้ว่าสัปดาห์หน้าฝั่งของแม่กับอาน้องแปดขวบจะขึ้นมาเพื่อจะดำเนินการร้องขอความเป็นธรรมใช่ไหม
ทั้งกับสำนักพุทธแล้วก็รัฐมนตรีกระทรวงพม.ค่ะ
รวมถึงเรียกร้องให้ดำเนินการหยุดการที่สื่อไปคุกคามประมาณนั้นใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะ